สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Kannika Taengthong รหัส 005 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิตยา บัวงาม รหัส 007 ค่ะ
เสียงเอ่ยเสียงเพลงสดชื่น ครื้นเครงแก้เซ็งหัวใจ เสียงเอ่ยเสียงเพลงสดชื่น ครื้นเครงแก้เซ็งหัวใจ ลำตัดหรือนาฏศิลป์เอ๋ย ลำตัดหรือนาฏศิลป์ ทำมาหากินทั่วถิ่นเมืองไทย เสียงเอ่ยเสียงเพลงสดชื่น ครื้นเครงแก้เซ็งหัวใจ เสียงเอ่ยเสียงเพลงสดชื่น ครื้นเครงแก้เซ็งหัวใจ ลำตัดหรือนาฏศิลป์เอ๋ย ลำตัดหรือนาฏศิลป์ ทำมาหากินทั่วถิ่นเมืองไทย ว่าลำเอ๋ยลำตัด มีประวัติน่ารู้ มาจากลิเกฮูลู ถิ่นฐานอยู่ทางใต้ มาจากจังหวัดปัตตานี เป็นของดีที่น่าดู ได้รุ่งเรืองเฟื่องฟู แพร่ไปอยู่ทั่วไทย ทั้งในกรุงภาคกลาง แล้วก็ต่างจังหวัด เรียกชื่อนำว่าลำตัด ยังยืนหยัดรับใช้ มีลีลาฮาเฮ สร้างสวนเสความสุข ไม่หราหรูแต่ดูสนุก มาหลายยุคหลายสมัย กลเม็ดเกร็ดเล่น มีทะเล้นมีทะลึ่ง มีคำกลอนสอนซึ้ง ที่ตราตรึงถึงใจ ทั้งงานบ้านงานวัด หาลำตัดไปแสดง บางทีก็เล่นถึงแจ้ง ลำตัดแสดงกันได้ สมัยก่อนตอนนั้น ว่ากันมันพิลึก พอถึงตอนดึกๆ คนดูรู้สึกเสียวไส้ เสียวไส้เพราะเสียดสี สุภาพสตรีผู้แสดง มีเทคนิคพลิกแพลง เขาโต้แย้งยำใหญ่ เขายำใหญ่หลายแบบ ว่าแสบๆ เจ็บๆ บ้างก็แนมบ้างก็เหน็บ ฟังแล้วเจ็บทรวงใน ท่านผู้ดูผู้ชมเอ๋ย เขาถล่มตามร่มผ้า ก็สวนเสเฮฮา เป็นอันว่าถูกใจเป๊กพ่อ เสียงเอ่ยเสียงเพลงสดชื่น ครื้นเครงแก้เซ็งหัวใจ เสียงเอ๋ยเสียงเพลงสดชื่นครื้นเครงแก้เซ็งหัวใจ ลำตัดหรือนาฏศิลป์เอ๋ย ลำตัดหรือนาฏศิลป์ทำมาหากินทั่วถิ่นเมืองไทย เสียงเอ่ยเสียงเพลงสดชื่นครื้นเครงแก้เซ็งหัวใจ เสียงเอ่ยเสียงเพลงสดชื่นครื้นเครงแก้เซ็งหัวใจ ลำตัดหรือนาฏศิลป์เอ๋ย ลำตัดหรือนาฏศิลป์ทำมาหากินทั่วถิ่นเมืองไทย เออระเหยลอยมา ลอยมาแล้วก็ลอยไป โอ้แม่พวงมาลัย ลอยไปแล้วก็ลอยมา เออระเหยลอยมา ลอยมาประสบพบพาน เออระเหยลอยมา ลอยมาประสบพบพาน วันนี้พี่ขอเชิญชวนให้แม่เนื้อนวลมาร่วมสำราญ สำราญ มาร้องเพลงพวงมาลัย ภาษิตไทยมาไขมาขาน พวงเจ้าเอ๋ยบัวบาน ภาษิตโบราณมีคุณค่าเอ่ย พวงเจ้าเอ๋ยบัวบาน ภาษิตโบราณมีคุณค่าเอ่ย เออระเหยลอยนวล ฟังคำเชิญชวนเล่นภาษิตไทย เออระเหยลอยนวล ฟังคำเชิญชวนเล่นภาษิตไทย น้องนี้ยินดีร่วมวง ทำตามประสงค์ด้วยความเต็มใจ เต็มใจ ภาษิตใกล้เกลือกินด่าง มิอย่าอำพรางตอบมาไวๆ พวงเจ้าเอ๋ยกล้วยไม้ ความอย่างไรว่าไปเอ่ย พวงเจ้าเอ๋ยกล้วยไม้ หมายความอย่างไรว่าไปเอ่ย เออระเหยลอยมา ลอยมาแล้วก็ลอยไป โอ้แม่พวงมาลัย ลอยไปแล้วก็ลอยมา เออระเหยลอยมา ลอยมาแล้วก็ลอยไป โอ้แม่พวงมาลัย ลอยไปแล้วก็ลอยมา เอิงเอย ชะเอิงเอย ชะเอิงเอย เฮ เอาเฮ เฮ แขกตาสาที่มาตาสาย ทั้งวัวทั้งควายพะรุงพะรัง เฮ เอาเฮ เฮ ขี่ไอ้เผือกออกหน้า ไอ้สร้อยระย้าตามหลัง ขี่ไอ้เผือกออกหน้า ไอ้สร้อยระย้าตามหลัง เฮ เอาเฮ เฮ พี่ ไอ้ทุยลุยซัง ไปกะทั้งนาเอ่ย เออเอยโฮงเอย พี่ขี่ไอ้ทุยลุยซัง ไปกะทั้งนาเอ่ย เกี่ยวข้าวอยู่ข้างทาง เห็นสายระยางเป็นเชือกชัก เฮ้ เอาเฮ้ เฮ้ พี่ขอถามน้องสาว ว่าทำข้าวเบาหรือทำข้าวหนัก เฮ้ เอาเฮ้ เฮ้ ขอยืมเคียวเกี่ยวสักพัก แม่คนที่รักกันเอ่ย เออเอยโฮงเอย ขอยืมเคียวเกี่ยวสักพัก แม่คนที่รักกันเอ่ย เอิงเอย ชะเอิงเอย ชะเอิงเอย เฮ้ เอาเฮ้ เฮ้ เรามาบรรเลงเป็นเพลงเกี่ยวข้าว เป็นเรื่องเป็นราวเบ็ดเตล็ด เฮ้ เอาเฮ้ เฮ้ วันนี้วันแรกออกแขกอาสาชักชวนกันมาที่นาตาเพชร เฮ้ เอาเฮ้ เฮ้ ที่นาตาเพชรเขาเกี่ยววันพุธ ได้ยินเขาพูดว่าเลี้ยงแกงเผ็ด เฮ้ เอาเฮ้ เฮ้ แกงส้มถั่วพู แกงหมูเทโพ ผัดหัวไชโป๊ พะโล้ไข่เป็ด เฮ้ เอาเฮ้ เฮ้ ถ้าแดดมันร้อน อีตอนเกี่ยวข้าว เลี้ยงน้ำมะนาวกับน้ำมะเน็ด เฮ้ เอาเฮ้ เฮ้ พี่ก็เกี่ยว น้องก็เกี่ยว คนละเคียวสองเคียว ประเดี๋ยวก็เสร็จ เฮ้ เอาเฮ้ เฮ้ กลอนลีกลอนไล ทำไมไม่ร้อง ทำไมจึงต้องมาร้องกลอนเล็ด เฮ้ เอาเฮ้ เฮ้ เผลอๆ อาจฟลุก ติดคุกเด็ดๆ ไม่เล่นกลอนเล็ดแล้วนายเอ๋ย เออเอย นายเอ๋ย เผลอๆ อาจฟลุก ติดคุกเด็ดๆ ไม่เล่นกลอนเล็ดแล้วนายเอ๋ย